ตายแล้วเฮ้ย สวัสดีครับ ผมเป็นเซลล์ขายของอุ้ยขยันทำงานทุกเมื่อ สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้พวกเราจะมาจำลองเหตุการณ์การช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่หายใจนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้ผู้ทำการช่วยเหลือประเมินสถานการณ์ เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดต่อผู้ป่วยหมดสติ
อย่าครับ อย่าครับ ตอนนี้มีคนหมดสติอยู่ครับ ออกไปครับ
ขั้นตอนที่ 2 ให้ผู้ทำการช่วยเหลือตบไปที่ไหล่ของผู้ป่วยหมดสติแรงๆและเรียกว่าคุณคุณคุณถ้าหากไม่ขยับตัวใดๆ หรือ มีการตอบกลับใดๆ ให้โทรเรียก 1669 และบอกสถานที่เกิดเหตุ
คุณอะไรไหมเนี่ย สภาพไม่น่ารอด สวัสดีครับ 169เหรอ ตอนนี้ผมเจอผู้ป่วยหมดสติอยู่หลังอาคาร 4 ณ เทพศิรินทร์บุ๊คแคร์สระบุรีครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ ตอนนี้เขาอาการเริ่มไม่ไหวแล้วครับผม
ขั้นตอนที่ 3 ให้ผู้ทำการช่วยเหลือวางมือข้างซ้าย ไว้กลางหน้าอกของผู้ป่วยหมดสติ และตามด้วยมือข้างขวา ลองประสานกัน ยืดแขนตรงตั้งฉากกับหัวไหล่ของผู้ ทำการช่วยเหลือ ขั้นตอนที่ 4 ให้ผู้ทำการช่วยเหลือกดหน้าอกของผู้ป่วยหมดสติโดยการกด 30 ครั้ง ระยะเวลา 100 วิต่อวินาที ลงอย่างน้อย 2 นิ้วฟุต
1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10และ11และ12และ13และ14และ15และ16และ17และ18และ19และ20และ21และ22และ23และ24และ25และ26และ27 28และ29และ30
ขั้นตอนที่ 5 หลังจากทำการกดหน้าอกของผู้ป่วยหมดสติแล้ว ให้ทำการเป่าปากโดยใช้นิ้วชี้ข้างซ้าย ยันคางขึ้นและใช้สันมือข้างขวาวางไว้ที่หน้าผากและใช้นิ้วชี้ในหัวมือข้างขวาปิดจมูกและการเป่าปากครั้งที่ 1และตามด้วยการเป่าปากครั้งที่ 2หลังจากการเป่าปากครั้งที่ 2เสร็จแล้ว ให้ทำการสลับกับการกดหน้าอกอีก30 ครั้งทำจนกว่าจะครบ2 นาทีหรือ 5 รอบ ขั้นตอนที่ 6 ให้ผู้ทำการช่วยเหลือ สังเกตอาการผู้ป่วยหมดสติ โดยทำการสังเกตที่หน้าว่ามีอาการดีขึ้นไหมหรือสังเกตที่หน้าอกหรือท้องว่ามีการขยับตัวหรือเปล่าถ้าผู้ป่วยหมดสติฟื้นขึ้นให้รีบส่งพยาบาลเพื่อตรวจอาการ
มันไม่ได้ผล
คัดฉากคัดฉาก
รอลงอ่ะ
จีไอแน่จีไอหยอด
เดี๋ยวหันกล้องมาหามัน
คัดฉากคัดฉาก คัดก่อนคัดก่อน ยาวเหมือนเดิมมปลายอ่ะ
นกโอดินนกชอบ
เจียนนกโอดินไอ้สัตว์ปาขวานไปเร็ว
มาไม่โดนไม่แม่น
ถ่ายมัน
มึงก็ดึงกลับสิ
เทพเจ้า ไอ้เหี้ย
นก
คน